เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นณที่โรงเรียนตะลุ่งตุ้งแช่วิทยาคม และเรื่องก็มีอยู่ว่าในวันนี้ ชายหนุ่มผู้มีนามว่าทศวรรษได้นัดพบกับนักเรียนใหม่คนสวย ที่เพิ่งจะย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ เขาตกหลุมรักเธอผู้นั้นในทันทีตั้งแต่เมื่อแรกเห็น และเย็นนี้ หลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้ว เขาจะมาสารภาพสิ่งที่อยู่ภายในใจ ออกมาให้เธอได้รับรู้ว่าเขาคิดยังไงกับเธอ ใช่แล้ว เขากำลังจะขอเธอผู้นั้นเป็นแฟน ซึ่งเธอผู้นั้นมีชื่อว่าแนน แนนเป็นหญิงสาวในตาคม ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนพูดน้อย และดูลึกลับ แต่ก็มีเสน่ห์ชวนให้น่าหลงไหลแก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ทศวรรษมีความเชื่อมั่นว่าหญิงสาวที่ตนเองหมายปองอยู่นั้น จะไม่มีทางปฏิเสธไมตรีจิตของเขาอย่างแน่นอน ใช่สิ ใครเลยจะกล้าปฏิเสธชายหนุ่มรูปงาม ผู้เพียบพร้อมเช่นเขาได้ ทั้งรูปหล่อพ่อก็รวยแถมยังฉลาดปราดเปรื่องอีกต่างหาก สอบได้ที่หนึ่งทุกเทอม เรื่องความเนื้อหอมไม่ต้องพูดถึง เพราะจะมีสาวๆ มากหน้าหลายตาเข้ามาตีสนิทกับเขาไม่เว้นแต่ละวัน จนนับครั้งไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้ แล้วอย่างนี้ใครมันจะกล้าปฏิเสธกันล่ะ และเมื่อทั้งสองหนุ่มสาวได้มาถึงที่ยังจุดนัดพบ ทศวรรษก็ไม่รอช้า เขาได้เอ่ยความในใจออกมา ให้หญิงสาวคนสวยได้รับรู้ในทันที โดยที่เขาได้ยื่นข้อเสนอที่เธอไม่อาจจะปฏิเสธได้ นั่นก็คือ การที่เขาจะมอบกายและใจให้กับเธอแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งทศวรรษก็หวังว่าแนนเองก็จะมอบความรักให้แก่เขา เป็นการตอบแทนด้วยเช่นเดียวกัน ชายหนุ่มดูมีท่าทางมั่นอกมั่นใจเสียเหลือเกิน ว่าหญิงสาวผู้นี้จะต้องรับรักเขาอย่างแน่นอน พอแนนได้ฟังก็เงียบไปพักหนึ่ง หญิงสาวไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆออกมาให้ชายหนุ่มเห็นเลยแม้แต่น้อย จะมีก็แต่เพียงสายตาของเธอ ที่กำลังเหลือบมองดูชายหนุ่ม ด้วยความเย็นชา ภายในแววตาคู่นี้ของหญิงสาว เหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ อย่างไงอย่างนั้นแหละ เธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะ และแล้วรอยยิ้มน้อยๆที่มุมปาก ก็ค่อยๆเขยื้อนให้เห็น และในทันใดนั้นเอง ใบหน้าอันงดงามของหญิงสาว ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในทันที และเธอก็ได้ก้าวเข้ามากระซิบ อยู่ที่ข้างใบหูของชายหนุ่ม ด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้งว่า งั้นฉันขอกินนายจะได้ไหม ฉันเองก็อยากจะลิ้มรสเนื้อหนังมังสาของผู้ชายหน้าตาดีๆอยู่เหมือนกัน ว่ามันจะอร็ดอร่อย หอมหวานสักเพียงใด ชายหนุ่มคงจะคิดว่าหญิงสาวพูดจาหยอกล้อเขาเล่นกระมัง เขาจึงรู้สึกตลกขบขำในคำพูดของเธอเป็นยิ่งนัก แต่เมื่อชายหนุ่มได้หันมาเห็นใบหน้าอันน่าสยดสยองของหญิงสาวคนสวยที่มาบัดนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ทศวรรษก็ถึงกับช็อกจนตาตั้ง สติของเขาแทบจะหลุดออกมาจากร่างเสียให้ได้เลยทีเดียวเชียว เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเขาจะโดนผีหลอก แต่บอกได้เลยว่าชายหนุ่มผู้นี้จะไม่ได้โดนมันหลอกเพียงอย่างเดียว แต่เขาจะถูกมันจับกินเป็นอาหารมื้อค่ำอีกด้วย จะขอกล่าวถึงผีสาวตนนี้ ซึ่งแท้จริงแล้วนั้น เธอผู้นี้คือปีศาจกินคน ที่แปลงกายมาในรูปของหญิงสาวแสนสวยนั่นเอง และทศวรรษก็ได้ตกเป็นเหยื่อรายล่าสุดของมัน ที่มันได้เขมือบโดยไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลยสักนิด